สวัสดีทุกคนยินดีตนรับทุกคนเข้าสู่ซองอูล,ลองสารเนาะมื้อนี้อูชิแตแดงกินท้าพ่อกับแม่นะทุกคนมื้อนี้เช็ดแกงน่องเนาะไปอันแม่ไปคุดนอกหลังบ้านมา สิแกงน่อกกับตำมัุงซื้อพ่อกับแม่กินข้าวสวยเนาะแม่กับพ่อสี่มากินข้าวยู่เหอนเด้อทุกคนวันนี้อูไ้อันเปไปให้เนาะบ่ได้เปเข้าไปให้แม่เนาะมื้อนี้ก็เลยซีแต้งกินยู่เหอนเนาะแต่งกินยู่เหอนแล้วกะท้าพ่อกับแม่มาเนาะตอนนี้ก็คือต้มน่อเนาะทุกคนเดี๋ยวซีให้ทุกคนเบิ่งต้มน่อเนาะอ่าต้มน่อแล้วกะสิีแกงน่อแลวกะสซีตำมัหุงเนาะสิตำมังคุงเนาะทุกคนอ่ะเดี๋ยวหามาเบิ่งนํำกันเลยเนาะว่าซิเปินแอวเลเนาะอันนี้นออูไปหาอยู่หลังบ้าน้นี ไปหายุหลังบานก็ทีได้ประมาณซ้ำนีเนาะนต้มไปเรื่อยๆก่อนอได้ประมาณซ้ำนี้เนาะแก่งได้ประมาณถ้วยหนึ่งเนาะอ,อ่ะทุกคนแบบว่าอู่ฮันขี้คานย้องยานางอะทุกคนก็เลยเอาใบยานางมาตัใส่กัเขาเบืนใสกัดเป็นแฟนเนาะแต่ว่าน้ำสีมันก็สีแบบบอเข้มข้นบดดำคือแบบของคันน้ำามืน เขากสซีส่สน้ำปลาแดงอทุกคนอ่ะแกงป่ะ ใส่พักลงไปนะทุกคนไอ้พักเก็บตามส่วนนี่แหละนี่แกงนอตามังหุ่งสมพักสมพักอูคันเองนดีนนี้เด็กขีมือลวนลวน พอจ้อยหลังจากที่มาป็นเจ้าของกิจาการอีกเยวเดี๋ยว,วยเยวขาทุกคนใครเสื่อยเยอะนอนไปห้าหลังบ้านนี้เดินเตี้ยวไปไถ่ยุงไล่พูดเฝ้าไปเฝ้ามาใช่ไหมน,นอพวนจากดิ่มได้เดียวพูดออก กินป่าอยู่ก,กินอยู่แค่่แต่นอกอตอนกินซีนกินป่าเวยท่ายว่าถึงแกงนนอกอ่ะคือนี่ต้มกระดูก,กต้มซีหวานกูอยากยายกินซีนกูอยากินป <laughs> ัาาติริอ๋อคพวกครกินเบกอะไรไกินจกนักรยานเป็นอเมื่อไรเห็นมกป่านึ่งสูงเนะีนึ่งเหมือนเเพืออสูเก รือว่าส้มใช่ป่ะไม่ฝั่งรอคือบอกซีนเลยพรจะกินได้พอแล้อมอ,ลอ,ลอยากคุจ,จ้าอ่ะถึงับไปซอยเงินสามแจวฮะรักเาจวบ่อยแจวำาพเล าก็เคยเกีเก่ยวผักอ่ะลูกปั้อนอะไรเกี่ยวของแต<ม>่ว่าอันคนทางเนื้อสิมักกินเจียวพอนาเจีย<ม>วพอนาวคือว่าเป็นคล้ายๆปลาแจกเป็นเจียวพวเอาตุ๋เกาทั่ว เป็นมากเข้ามันเนา่าเพามันคลึงเสื้อลา,าก็กลับมามาต่ำเพรามันมุ่นก็มาตากแดดให้มันแห้งแล้วก็มาต่ำเจ้าจะเกลือเป็นเราคลิปหน,นมันจะมีรสชาติซุมๆไหมคนเนื้อสิมักเขาจะเข้าใจรสชาตินะน่ะกินเลยไอ้พวกเขาคนภาคกลางเขาเคยกินแล้วไปกิน <c oughs> แล้วไปกิน จ้างเฮ็ดเธือนนี้ก็สำคัญดุกคคือจางบามาอยู่คุ้มเพราะเราเฮ็ดดีจงางกูบอกบางวิธีเดิมกับขเบี้ยเพราะว่านี่เขาค้นเรื่องค้นได้ค้นไาจนเมืยกับเบี้ยเบี้ยมันมีเบ่อไม่กันทีานี่ คืเอาจังสิตปืนไว้ไหม,มตับหนูทาเรื่ออมาในตัว รัวน้ถามแท้เอาธารประจุไมนมากไม่ช้องต,ตัวตี้อหอาตัดเทียงเท้ตงนันเป็นหนาตัวเดียวบสเหลื่ยหน้าปีดแข้งหนึ่งอย่างใหนของตัเทียมเลย น,น้อนอออ่้อำพุงไหมจำพุงสุดทีเดินเลมีทางสินยาไปเลยเนาะสิง,ห,ห,ห,สงห้าให้บอ,หอง่ายบอส<ห>ิว่าหนอนจะป่ามาแล้วมันยู่ขึ้นมาไมไกไปกันเถอ มอญมลบอกป้ามาโอ้มอนเลยเพราแล้ว uh, ม really uh, okay. ันจะใครไปเสื้มาออใส่สืคือขี้จะไปอดไปดูแล้วเหนื่อยนะครับเหนื่อยมาดนแล้วเหนื่อยมุกี้แต่เข้าไปแค่เดียวมาลานี่วะอื้มไม่เลยออกเหนื่อยเหงื่อตดต Đó, bán bên đầu ban, có, nó có để cái không bổ sung cũng có nâm sấy nào. luôn. này, chắc, chắc เจ้าคือบอยเจ้าคือบุโดดน้องในมันทือเมื่องขั้นมาล่างคลางบ่วงดิใช่ไขั้นรขั้นุดสางบวกุสางเป็นทุกคนุวมมาคุดส่างเลคือปีนี้นี่ห้าหกแมตรไปยนะบน้องตุ้งติ้งบ่แห้งเดน้ำแรกไปจีระหายบางนี่มาขุดนากขุดนาะไส่ก็บมาดนนมาดนว่านอืะ ไฟไฟมก็บรยากันเยอะขุดแล้วบันนี้คันขุดสร้างขุดแล้วบันนี้สร้างขึ้นมาเข้อแมท่านทัานเขกขุดตะเกากับเก ا าแม่มาลวงปีนั้นแม่หนึ่งลวงปีกายนี่แม่หนึ่งอีทุกคนกินข้าวแล้วแล้วเนาะกินข้าวแล้วแล้วกับแบบยังบัวได้ปิดคลิปเนาะหน้าหน้าอู้ในกระซิเป็นหน้าที่แบบว่าสดแหงเพราะว่าบัวได้อันบัวได้อันแต่งหน้าทางเตกันแดดแล้วกะ ไ่ได้ทาแปลงเลยวันนี้เพราอายุ่งี้ยแล้วเป็นคนที่ค่อยมักแต่งหน้าค่อยมักแต่งตัวมักนุ่งแบบนี้สบายๆเน้นสบายๆเนาะวันนี้ก็น,นึ่งข้าวแรงแล้วก็บที่อันนี้เฮ็ดโมกเนาะทุกคนเห็นบอเฮ็ดโมกแล้วก็นึน่งสูตกับนะกับแม่นะนี่วันนี้ตอนแรงแม่บร่ได้ไปสวนเนาะมีหลายคนเนาะเพื่อนก็ถามมาว่าเอออูเฮ็ดส่วนยางฮันแบบมืดงบเท่าใดอีย่างจังใดละเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปเดี๋ยวเซทคลิปมาตอบแล้วทุกคนเพราะว่าอัน แต่ว่าเฮ็ดส่วนใหญ่งั้นก็คืออูกับอายเฮ็ดแต่ว่าแม่กับพ่อกับซวยทุกคนเส้นน้ํามันจักอันเดอร์ที่แบบน้ํามันเอาไว้ไปตัดตัดไม้อันเดอร์แล้วกัอันอันเดอร์อีก็แมแล้วก็เป็นพวกอุปกรณ์อันเดอร์ต่างๆกันแหละกับแม่จ้างคนไปซวยจูซวยหานกับแม่เป็นคนซวยเนาะทุกคนก็โชคดีไปเนาะที่แม่ซวยเดสิแม่นเป็นเหื่อเป็นแหงไปซวยลูกไปเบิ้งไปเนี่ยเพราะว่า อูฮันกับอายฮันเชื่อจังไหนวาแบบอู้กับอฮันเป็นเด็กบ้านนอกกัจริงแต่ว่าโบฮูโบค่อยเฮ็ดโบฮูเฮ็ดเบี้ยเรื่องทยเรื่องส่วนอะไรทุกคนคันท่าเฮ็ดแบบเฮ็ดส่วนธรรมดาอันอันเดอร์นี้ฮูเฮ็ดอยู่แต่คันท่าือแบบไปลงเฮ็ดส่วนเฮ็ดใหเฮ็ดนาเนี่ยอูฮันบบเก่งนะทุกคนเพราะว่าแต่ตอนยังน้อยแม่กับโบใหเฮ็ดนะแล้วพอดีหญ่ขึ้นมาปุ๊บแล้วเขากับไปเฮียนต้อแล้วก็โบมีโอกาสได้เฮ็ดเลยนะเดี๋ยวนี้กะคั่นจะใหลูกไปเฮ็ดกตบว่มีผู้แต่งข้าวแต่งอันี เครื่องซักค้องเฮ็ดเรียงเงินค่ายเครื่องให้แม่ก็คือเก้าก็คือ 9, <c oughs> กับตอนยังน้อยคือเก้าแต่ใส้นี่ใส่แบบมันยังคือเด็กน้อยคือนะ <c oughs> ทางทีแบบม,นนมนูน้องอันคนมู่ที่เฮียรุ่นน้องอูนี่คนที่เขาแต่งงานนี้เขาเป็นมาดผู้ใหญ่แห้งแหงไรทุกคนดนบางเท่อนี่อันแบบ คือตัวนั้นไปกับตุ้ยเนาะแล้วเราให้ตุ้ยฟังว่าตุ้ยผู้นี้แบบเป็นมู่คอยได้ตอนสมัยเฮียนเด้อแต่ว่าเขามีลูกสามคนจูงเขียนย่างเสียน,นะแล้วมาเบิ้งกับอูลแล้วมันแตกต่างกันย่างสิ้นเสื่องอะมันก็นเลยด้หยคือเฮายัางเป็นเด็กน้อยอยู่นะเพราะว่าเฮาบุม่ได้มีภาละเรื่องครอบครัว แบบสร้างครอบสร้างขวามันก็นเลยคือเด็กน้อยสิกะ <g ug> นี้เนาะทุกคนกะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเนาะถ้าเพื่อนมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ like, กดแชร์ share, กดซับสไครป์เป็นกำลังใจอุย้ยคลิปต่อไปเ,เด้อตอนนี้ก็เริ่มเป็นเทือนแล้วเนาะทุกคนปีกายนี่ก็เป็นซ่วงนี่แหละที่เฮือนใหญ่นะมาปีนี่ก็เป็นซ่วงนี่อีกที่ที่เฮ็ดอันที่เฮ็ดอันเฮืนนะอนขวานเนาะคขาเมตน์นึงเนาะที่เพื่อนมาเนาะว่าเอออันมีเงินหลทุบแล้วสร้างใหม่มันบูมเม่นเนาะทุกคนอันมองนะท่านมันมัันนนมเป็ออง แล้วก็เป็นบ่อดังไฟเนาะก้อดังไฟแล้วมันก็ไม่ได้ล่ายดอกมันดินบล็อกบ่ทอดกันซ่องลอยบ่ทอดลอยดอกเออลองลองเบิ่งเพราะว่าเฮาเอาดินบล็อกมาเนื่องจากว่าดินบล็อกนี่มันที่มีราคาดินบล็อกกับดินจี้จะเดือดราคาแพงกว่ากันดินจี้กตมันดินก้อนน้อยดินก็อนละก้อนใหญ่เออแต่นี่ก็บอกงูได้ไหมบุรีแต่ว่าดินดินจี้มันราคามันราคาต่ำกว่าดินบล็อกกันจริงแต่ว่า มันท่านได้ใส่ปริมาณที่หล่ยนะในการก่อนะแต่ว่าคันท้าใครมีเงินก็เอาดินจี้ก็ดีแต่ว่าสําหรับอู้กับแม่จันแล้วเขาประหยัดงบพะนะเอาดินบล็อกเพราะว่าเฮือนน้องอู๋บอกจะว่าห้าหรือเฮือนเนี่ยบอกว่าห้องน้ำมาเดี๋ยวพวกเขาใส่ดินบล็อกกเหมนเนาะเพื่องจะว่าเฮ้อมันประหยัดงบพะนะดิน so แบบดินบล็อกนี่ก้อนหนึ่งนี่ต่อดินจี้ซีฮากอนผู้สีหนะเขาก็เลยแบบเลือกอันนี้เอาก็เบิ้งเนาะทุกคนมาเสียทเฮอนี่ซีมดงบ่าใด้เนาะเพราะว่าตอนนี้กะ อันไล่ไล่ไล่กับแม่จันอยู่กะเบิ่งยุกชิม,มุทเท่าใดซื้อนะอันนี้นมันมันมันที่นยังคาซางแบบเออมันน่าจะนักนำคาซางเด้อคาซางที่วกเหา าซื้อเครื่องกันมืดสิบลายล้านสร้างกันเครื่องเอยากเอาไปสิบลายล้านเมนคันบางคนว่าเื้อพ่อเฮ็ดอันพ่ออนเท่าเราโบยากเฮ็ดแบบอีอย่างนักหลายแบบว่าอยากคเราไปสวนมารก็มาเฮนกินข้าวแล้วก็นอนเลยสิยนาแบบโอยาคเราเฮ็ดเวียกหลายเพราะว่าเราเท่าเราทุกคนเราอายุห้าห้าห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดแล้วสิหนาเราห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดแล้วอีกสองสามปีเราก็ได้หกสิบปีเลย เราสิได้หกสิบปีแล้วเตยว่าลูกยกังบม่ได้เพลินได้เคยจักคนเนาะว่าสำคัญดอกเนาะอ่ะทุกคนสำหรับวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเนาะถ้าเพื่อนๆคิดจีคลิปเลยกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์เป็นกำลังใจอู้กับแม่คลิปต่อไปเด้อประมาณอู้กับมาแต่การท่องเที่ยวไปท่องไปไทยอนเนมาพวกอะไรทุกคนอู้จังคอยซีมาเริ่มอ่าเฮ็ดค้อไก่อันเฮ็ดค้อไก่เฮ็ดอันเลี้ยงไก่ไข่เนาะพยายามไปหาเงินทางพุ่นมาเฮ็ดทางีกคนช่วงนี้อ่า ช่วงนี้อยู่ประเทศลาวแบบเศรษฐกิจฟืดเครื่องแหงทุกคนตามที่ทุกคนง<อ>ทุกคนเห็นนั่นเนะาะแพลงมืดเท็เดเดอร์กัเฮดโปอไดยแบบโอ้ยอูะเจ็บหัวแหงนันเดียวนี้นะคิดว่าออกเนาะหาเฟือปัจจัยปัจจัยง่ายไปซื้อเครื่องมาค่ายลงลงลงเงินทุนไล่กำไรให้ได้น้ยกันชุดันสชุดที่บนเครื่องบุเพงเนาะเออครื่อว่าจี สิวะเี็คคนว่าสิบโบ่ค่ายพ่อกับัดเคยค่ายเนาะแต่ก็ยาก <laughs> อ่ะทุกคนวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบาย